มีบางคนไม่เชื่อนะว่าผมจะโยนลงไปจริงๆนะฮะ เปลือกข้างล่างบอกเป็นเปลือกนะฮะเดี๋ยวดูว่าเปลือกจริงพร้อมพร้อมแล้วนะ แกะเลยแกะเลย เอาครับคุณผู้ชมวันนี้ อย่างแรกเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนี่ครับ อ่านี่นี่ เป็นวุ้นนะครับวุ้นกะทิที่ผู้ปกครองของนักเรียนได้ได้มอบมาให้ในวันนี้นะครับ หนึ่งกล่องนะครับบรรจุสี่ชิ้นเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับมาลองชิม ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าผมไม่ได้ชิมคนเดียว ไปครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปหา ครูฮามิดนะครับแล้วก็ ครูยูซุฟแล้วก็ครูฟิกรี่นะครับดูว่าอยู่ไหมไปอยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ไปครับ
อืม มันหอมมากเลยครับ
หอมใช่ไหม
ทำไมข้างล่างมันหอมมากนะ
หอมนะ
แปลกมากไม่เคยวุ้นกินวุ้นขนาดนี้อร่อยอร่อยจริงนะจริงนะ
แปลกด้วย อร่อยนะโอเค
อร่อย
ผ่านครับคนแรกครับ
ผ่านครับผ่านครับผ่าน
โอเคครูฟิกรี่นะครับเดี๋ยวเราไปตามหาอีกเอ่ออีกสองท่านนะครับครูยูซุฟแล้วก็ครูฮามิดนะฮะ
นะฮะ
ครับ อะไร ครับนี่ตอนนี้เรามาอยู่หน้าห้องแล้วเขากำลังสอนด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปเลยขออนุญาตเขาเข้าไป เอ่อครูครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตเข้ามานะครับ
ความรู้สึกแรกก็คือวุ้นครับ
วุ้น
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อยรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ก็เอ่อมันจะมีหวาน
หวาน
แล้วก็มีความเค็มของกะทิ
ความเค็มของกะทิ
มันตัดกันค่อนข้างดีแต่ว่า
ลงตัว
ลงตัวลงตัว
ลงตัว
ครับเค็มนำแล้วก็หวานตาม
โอเคขอบคุณมากครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาเอ่อครูยูซุฟนะครับครูยูซุฟอยู่ไหน ครับครูยังไม่ได้กินเลย เมื่อกี้ว่าอะไรครับเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าว่าไง มีอะไรมีอะไรบอกไหม ไม่มีอ่าเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับรู้สึกว่าเอ่อครู ยูซุฟนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับ ไปข้างล่างครับ น่าจะอยู่ที่สนามนะครับ อ่า นี่เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว เป็นไงบ้างครับความรู้สึกแรก
สุดยอดครับอร่อยอร่อยฮะ
สุดยอด สุดยอดเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาชิมบ้าง อืม อร่อยอร่อยอัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับวุ้นในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ ผู้ปกครองนะครับของนักเรียนที่ มอบวุ้นมาให้ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ Around the House อยู่แถวบ้านลาไปก่อนครับ
ครูอยากกิน อยากกิน ให้หนูกินเปลือกก็ได้ค่ะ
โอเค
ไปเอาคนละหยดไป
โอเคเอาไปคนละหยด เอาไปคนละหยดเอาไปคนละหยด
ขอบคุณค่ะคุณครูกินกล่องอาจารย์